ฟัง คือวันศุกร์ที่แล้วหนูกับผู้กันอะรับงานแล้วก็ เป็นไรเป็นงานของแม่เฟิร์นให้ไปไลฟ์ที่คลินิกกังนัม ซึ่งหนูอะ พอเสร็จงานอะแม่เฟิร์นก็ให้เงินหนู กับผู้กันคนละหนึ่งแสนบาท โดยที่ไม่ได้แจ้งว่าเงินตรงนั้นคือคือเงินอะไรก็คือเขา เขาก็เหมือนแบบ ให้หนูก็คิดว่าเขาให้ให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนแบบที่หนูทำยอดขายได้เขาก็เลยให้หนูมาหนึ่งแสน แบบเพิ่มพิเศษจากค่าตัว แล้วพอมาเมื่อคืนหนูมาถ่ายรายการของพี่มดดำ ซึ่งเป็นเป็นงานของของแม่เฟิร์น แม่เฟิร์นก็ ให้ให้หนูกับผู้กันอะ เซ็นสัญญา เป็นในสัญญาก็คือระบุว่าหนูอะรับเงินมาหนึ่งแสน ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ต้องไปไลฟ์กับเขาอะ ห้าครั้งให้ครบหนึ่งแสน ตาม rate ค่าตัวของหนูขั้นต่ำอันเก่า แล้วทีนี้ หนูก็เลยถามเขาว่าวันนั้นอะเขาไม่ได้แจ้งหนูตอนที่หนูรับเงินอะเพราะถ้าวันนั้นอะ หนูรู้ว่าเงินเงินหนึ่งแสนเป็นเงินการเป็นการจ้างงานล่วงหน้า หนูก็จะไม่รับ แล้วก็ หนูอะคิดว่ามันคือรางวัลที่หนูขายของได้ เพราะว่าเวลาปกติแล้ว เวลาหนูไปไลฟ์บางที่หลาย ๆ ที่ที่หนูขายของได้เขาก็จะมีของขวัญให้หนู หนูก็เลยคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่าจ้างล่วงหน้าหนูคิดว่าเป็นเงินกันทั้งคู่ ทั้งผู้กันแล้วก็หนูก็เลยรับเงินมาแล้วเมื่อคืนเขามาบังคับให้หนูเซ็นสัญญา ซึ่ง หนูก็หนูก็ยังถามเขาว่าหนูอะอยู่ในความดูแลของบอส แบบเนี้ยบอสเขาน่าจะไม่โอเคเพราะว่าอยู่ดีๆอะไปเพิ่มเหมือนแบบเพราะหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ห้าไอ้เงินไอ้เงินหนึ่งแสนมันคือการจ้างห้าไลฟ์เพราะวันที่เขาให้หนูไม่ได้มีการบอกหรือกล่าวหรือบอกอะไรหนูเลยสักคำเกี่ยวกับการว่างจ้างงานล่วงหน้า หนูก็เลยรับเงินเพราะว่าหนูคิดว่าตรงนั้นอะคือเงินรางวัลพิเศษที่เขาให้หนู แล้วเมื่อคืนอะ เขาก็บอกว่าเขาอะคุยกับบอสเรียบร้อยแล้วหนูก็เลย หนูก็เลยต้องจำยอมที่จะเซ็นสัญญาตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ให้หนูคืนเงินหนูรับเงินเขามาแล้ว แล้วเมื่อเช้าบอสก็โทรมาหาหนูแล้วก็ ถามหนูว่าทำไมอยู่ดีๆตารางงานเพิ่ม แล้วหนูก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลยก่อนหน้านี้เรื่องเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้น หนูก็เลย หนูก็เลยตกใจแล้วก็ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนก็รู้ว่าหนูอยู่ในความดูแลของบอส ทุกงานหรือว่าการจัดตารางอะไรอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของบอสหมด แล้วเมื่อคืนอ่ะหนูก็โดนบังโดนบังคับกันทั้งคู่ให้เซ็นสัญญา เพราะว่าด้วยความที่เขาบอกว่าเขาคุยกับบอสแล้ว หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วหนูจะคืนเงินก็ไม่ได้ หนูก็เลยต้องเซ็น แล้วหนูก็เมื่อคืนหนูก็ไม่สบายใจ แล้วก็เลย ตอนเช้ามาบอสก็โทรมาหาหนูแล้วก็ถามหนูค่ะ